นางสาวกัญชพร สิมาเพชร ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ปฏิบัติหน้าที่ครูกศน.ตำบลดงลาน ประจำศูนย์การเรียนชุมชนบ้านซำจำปา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสีชมพู สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น กศน.ตำบลดงลาน ตั้งอยู่ที่ บ้านนาอุดมหมู่ที่ สี่ ตำบลดงลาน อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น บุคลากร นางกัญญาสมคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสีชมพู นางภัทรมาศอบมา ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ประจำโซน นายธีรพงษ์ล่าคำ หัวหน้ากศน.ตำบลดงลาน นางสาวกัญชพร สิมาเพชร ครูกศน.ตำบลดงลาน สรุปผลการดำเนินงาน การจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบ ตามที่สำนักงานกศน.จังหวัดกำหนด จำนวนนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับประถมศึกษาจำนวน สี่ คน ระดับม.ต้นจำนวน สิบเก้า คน ระดับม.ปลายจำนวน ยี่สิบเก้า คน รวมทั้งสิ้น ห้าสิบสอง คน กศน.ตำบลดงลาน ได้จัดให้มีการพบกลุ่มนักศึกษา เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้เรียนด้วยกัน โดยมีครู เป็นผู้อำนวยความสะดวก กระตุ้นเสริมแรงให้คำปรึกษา และให้ข้อเสนอแนะ โดยใช้เวลาในการพบกลุ่มไม่น้อยกว่าสัปดาห์ละ หก ชั่วโมง กิจกรรมการพบกลุ่ม มีทั้งการพบกลุ่มที่กศน.ตำบล โดยระดับการศึกษา ระดับประถมศึกษา พบกลุ่มวันอังคาร ระดับม.ต้น พบกลุ่มวันพุธ และระดับม.ปลาย พบกลุ่มวันพฤหัสบดี นอกจากนี้ยังให้นักศึกษาได้เข้าไปศึกษาบทเรียนออนไลน์ โดยใช้ Google Classroom ในการพบกลุ่มออนไลน์อีกด้วย ครูออกติดตามเยี่ยมบ้านนักศึกษา เพื่อมอบใบงานใบความรู้แก่ผู้เรียน และเพื่อทราบปัญหาของนักศึกษาแต่ละคนในการพบกลุ่มแต่ละครั้ง ร้อยละของนักศึกษาที่รับผิดชอบที่เข้าทดสอบปลายภาคเรียน ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมียอดผู้เข้าสอบทั้งสิ้น เก้าสิบสองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ และผู้เข้าสอบ เอ็น เน็ต ประจำภาคเรียนที่ สอง ทับสองห้าหกสอง รวมทั้งสิ้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การจัดการศึกษาต่อเนื่อง ด้านการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพของกศน.ตำบลดงลาน มีการจัดทักษะอาชีพที่เหมาะกับบริบทของชุมชน ครบตามการจัดสรรเป้างบประมาณที่กำหนดจากสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น การจัดการศึกษาอาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตร การทอผ้าลายแคนแก่นคูน จำนวน สามสิบ ชั่วโมง เป้าหมายการจัด อบรม สิบสอง คน สถานที่ดำเนินการ บ้านอ่างทอง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลดงลาน สอง รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตร การตัดเย็บพรมเช็ดเท้า จำนวน สิบ ชั่วโมง กลุ่มเป้าหมาย เจ็ด คน สถานที่ดำเนินการ บ้านอ่างทอง หมู่ที่เจ็ด ตำบลดงลาน สาม รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตร การทำหน้ากากอนามัยจากผ้า จำนวน สิบสอง ชั่วโมง ผู้เข้ารับการอบรม แปด คน สถานที่ดำเนินการ บ้านอ่างทอง หมู่ที่เจ็ด สี่ รูปแบบกลุ่มสนใจ การทำเจลล้างมือ หลักสูตร หก ชั่วโมง ผู้เข้ารับการอบรม แปด คน สถานที่ดำเนินการ บ้านนาอุดม หมู่ที่สี่ ตำบลดงลาน ผลการดำเนินงาน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กศน.ตำบลดงลาน จัดการศึกษาพัฒนาทักษะชีวิต สามารถดำเนินการและกำหนดโครงการที่สอดคล้องกับสถานการณ์ โครงการอบรมให้ความรู้ในการป้องกันโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวน หก ชั่วโมง เป้าหมาย สิบห้า คน สถานที่ดำเนินการ กศน.ตำบลดงลาน ผลการดำเนินงาน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กศน.ตำบลดงลาน จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน สามารถดำเนินการและกำหนดโครงการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของกศน.และสถานการณ์บ้านเมือง ซึ่งจะทำให้ผู้เข้ารับการอบรม สามารถนำความรู้ไปพัฒนาชุมชนได้อย่างเหมาะสม ผลลัพธ์ที่ได้ ผู้เข้าร่วมโครงการได้ร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาการแพร่ระบาดของสารเสพติดในชุมชน โดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่มีแนวโน้มมีการใช้มากขึ้นของคนในชุมชน ตลอดทั้งพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆในชุมชน ที่ส่งผลต่อปัจจัยการแพร่ระบาดของยาเสพติดประเภทต่างๆ ที่ระบาดในพื้นที่ชุมชน โครงการการบริหารจัดการขยะในชุมชน จำนวน แปด ชั่วโมง เป้าหมาย ยี่สิบ คน สถานที่ดำเนินการ กศน.ตำบลดงลาน การจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดโครงการที่เหมาะสมกับบริบทชุมชน ซึ่งจะทำให้ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถนำความรู้ไปใช้ในการดำรงชีวิตได้จริง วิทยากรจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสีชมพู ได้ถ่ายทอดประสบการณ์ จากการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ตามหลักสามห่วงสองเงื่อนไข ความมีเหตุและผล พร้อมทั้งให้ผู้เข้าร่วมโครงการ ได้ร่วมศึกษาแนวทางการออมที่เหมาะสมกับตนเอง โครงการฝึกอบรม การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หน้าบ้านสวย หลังบ้านสวน จำนวน แปด ชั่วโมง เป้าหมาย จำนวน สิบห้า คน สถานที่ดำเนินการ กศน.ตำบลดงลาน การศึกษาตามอัธยาศัย ผลการดำเนินงาน หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบล เป้าหมาย หกสิบ คน ผลการดำเนินงาน สามร้อยสี่สิบห้า คน สอง บ้านหนังสือชุมชน เป้าหมาย หกสิบ คน ผลการดำเนินงาน สามร้อยหกสิบหก คน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เป้าหมาย หกสิบ คน ผลการดำเนินงาน สามร้อยหกสิบห้า คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอื่นๆ เป้าหมาย หกสิบ คน ผลการดำเนินงาน สามร้อยเจ็ดสิบสี่ คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน พัฒนาแหล่งเรียนรู้ มีแหล่งเรียนรู้ที่สามารถให้ประชาชนเข้ามาศึกษาหาความรู้จากการอ่านในบ้านหนังสือชุมชนจำนวนสองแห่ง ผลลัพธ์ที่ได้รับ กลุ่มเป้าหมาย มีหนังสืออ่านอย่างเพียงพอ เพื่อให้เกิดจินตนาการและความคิดที่กว้างไกล ได้มีสื่อในการเรียนรู้ ประชาชนที่อยู่พื้นที่ต่างๆ ได้รับข้อมูลข่าวสาร กว้างไกลทันสมัย ทันต่อเหตุการณ์ปัจจุบัน การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน การเข้าร่วมกิจกรรม การเข้าร่วมประชุม การจัดกิจกรรมร่วมกัน การสนับสนุนทรัพยากร และการร่วมกันติดตามผล และการร่วมนิเทศติดตามผล งานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เป็นวิทยากรโครงการภาษาต่างประเทศ เพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตร ภาษาอังกฤษสำหรับนวดแผนไทย จำนวนสองรุ่น รุ่นที่หนึ่ง สถานที่ดำเนินการ ตำบลดงลาน มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน ยี่สิบสอง คน และรุ่นที่สอง สถานที่ดำเนินการ ตำบลนาจาร มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน ยี่สิบ คน โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน โครงการสร้างเครือข่ายดิจิทัลชุมชนระดับตำบล ณ กศน.ตำบลดงลาน มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน สิบห้า คน โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล หลักสูตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ วันที่ หกถึงเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ กศน.ตำบลดงลาน มีผู้เข้าร่วมอบรม สิบห้า คน ผู้เข้าร่วมอบรมมีความรู้เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีมากขึ้น และสามารถออกแบบผลิตภัณฑ์ ตลอดจนสามารถสร้างเพจขายของออนไลน์ได้ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าหน้าที่บัญชี และเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายใน เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความถูกต้อง และตามระเบียบการจัดทำเอกสารต่างๆของกศน.อำเภอสีชมพู ผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice เป็นวิทยากรติวเข้ม เอ็น เน็ต เติมเต็มความรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทำให้นักศึกษากศน.ตำบลดงลาน มีผลคะแนน เอ็น เน็ต สูงกว่าระดับประเทศในระดับประถมศึกษา และนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสอง มีเปอร์เซ็นต์การเข้าสอบร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป